หอแล้วหอแล้วหอที่พักหอที่พักวิวโคตรดี โคตรงามเลยบาทบักวิวดีวดิวดีว 哟，你教练真厉害，跑点火那个呢？哦，哎 <music>，真洒脱那个呢。<music> ขอ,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 องใคริบล้านเขาจูนหมื่นดี

หาง่อนพวกไหนิงจิมมี่อไอ,อ,อ้เาไปเมกควันกระมง หางไปแล้วหาง่อลลงแล้วลงแล้วโอ้ขึ้นไวลงไว้ะไปเลยวะหักไปทางหนักไป้เนาะบดนี่วยลงแร้วลงแล้วเอาดีดนะบนยอน้อเอาดีดนะจะวากัด้เออไปางางเขาอยู่ออต้ต้ขึ้นไวลงไวจะะขึ้นไวลงไวเราเยนึ่เค่ัเว เดลงละจับอ oh, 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 oh. ันนั้จับบว่จับจับเวลาตกไบที่ใบตกไบกว่าโอ้ยตกไบทั้งหอดเทาอยู่เว้บ้าทุกบ้านคนเลยเนี่ย